ไหนวันเนี้ย ฮะ
เงินแล้ว
หาเงินอยู่ไส
อยู่เทพพุนา
หลายคนก็จะถามว่าคือว่าสอนลงทางใต้มาสอน
แกล้ง
วันนี้จะพาทุกคนไปส่งปลาร้า เพื่อนเพื่อนสั่งเนาะแพรวพราวเดี๋ยวจะไปส่งให้เพื่อนจ้ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปส่งเนาะเดี๋ยวจะไปติดบิล ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าห้องก่อนเนาะห้องของแต่ละเดือนเนาะ ถ้าได้2,500ก็2,800ประมาณนี้ อันนี้ก็ห้อง3,000เพิ่นเปิดไฟ ไม่ใช่สิเพิ่นเปิดแอร์ตลอดก็จะอยู่ที่4,100ประมาณนี้เนาะไปค่ะ บรรยากาศเย็นแล้วเด้อทุกคน ผู้ชายเต็มเลย
เขาเจ้ามาพัฒนา
อ๋อเนี่ยบะ
อืม
น่ารักแท้ ก็จะมาพัฒนาชุมชนค่อยๆเลี้ยวไปลูก สวยงามมากเดี๋ยวสิตัดดอกกุหลาบออกแล้วก็จะปลูกดอก มังกร คือไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไม่ได้
โอเคซะ
ไปส่ง อันนี้ก็จะก่อนเดี๋ยวจะมา หลายคนก็จะถามว่าคือว่าสอดลงทางใต้มาสอดบ่ได้เลยจ้าเพราะว่ามันเป็นพื้นต่างระดับ จะมาตอนแรงๆ พื้นเนาะ ช่วงนี้เขาเจ้าเฮ็ดงานเนาะมันแย่ลงใต้ ประตูบ่ได้เพราะมันเป็นพื้นระดับแบบนี้จ้ะเดี๋ยวจะให้น้องเกดไปติดทีหลังเนาะ เพราะว่าไอมีนัดส่งปลาแดก10 โมง อันนี้ก็10 โมงครึ่งละ อยู่นี่นะเกดจะมา คุณแม่คะ เอาน้ำปลาร้ามาส่ง อยู่แล้ว แม่ แพรวพราวเราสั่งอันนี้ น้ำปลาร้า
ยังลูก
เอาไป
ได้เดี๋ยวนี้
แพรมาสั่งนี่แหละยายน้ำปลาร้า สวัสดีค่ะอุ้ยอ้าย
โอ้โห โอ้อาย โอ้ป่านนี้จะเห็นหน้าเห็นหนวดแล้วมาเป็นเดือน2 เดือนไม่เคยเห็นเลยมาฮอดเลยเห็นหน้าลูกบ่มี
แพรมันเหตุงานให้ยังว่าเขาไม่ได้เห็นมันไปใส่
มันไปหาเงินแล้ว
หาเงินอยู่ใส่
อยู่เทพพุนา
กกบอนจ้า
ไอ้ เนาะฉีดยาไอ้เอ้ยลูกละ
สวัสดีค่ะไปฉีดยาเมื่อไหร่
จ้า ไปเซอร์เมื่อวานอยู่โรงพยาบาลจนดึกเลยขี้
ฮะ
ขี้
เข็มที่สองป่ะแม่
เข้มเลขนะเมื่อวานนี้
เข็มแรกฮะ สวยเอาเนาะนี่เนาะ
ลูกกระทาหันบอกคนเจ้าวันลักไปยินข่าววันลักนะ ลักอายุใส่
หน้ารีสอร์ทเขาเจ้าบ่ได้เอาเป็นกระถางได้แม่เขาจะดึง
ลักต้นยัง
กกอีหยังค่ะบ่
หมดกับยาสีฟัน
คนหันฮะ อ๋อเห็นแล้ว ชื่ออะไรอีก
ทางพุ่น
อะไร นี่ปะ นี่ปะ
เออหันแหละทางนี้เลย
อ๋อนี่ไง ใส่อีก
มีปะ
บ่มี มันมีสีอะไรบ้างอะแก มันก็มีหลายสีนะนี่ไง ว่ามันมีเล่มละ5 บาทนะเนี่ย
20 บาท20 บาท แม่นครับ เหมือนกันอยู่ไหนค่าเริ่มต้น
นี่ค่ะ มาซื้อสมุดเอาไว้จด ไปค่ะ
15อันนี้20 50 ครับ ที่ไหน
อันนี้จะบาท
10 บาทจ้ะ10 บาทด้วยเหรอครับ โอเคอันนี้5 บาท100พอดีครับ พอดีเป๊ะ
ไม่สิ
มาละ
พอแล้วครบแล้วเหรอ
พอดีเป๊ะเลย 100 พอดีครับ
ขอบคุณค่ะจ้ะ ไหนวันเนี้ย ฮะ กาแฟก็ปิดนะ นี่นะคะซื้อสมุดเอาไว้จดเวลาที่คนสั่งของเนาะแล้วเราก็ได้เป็น
ไปกินที่ ชาวา
ลาบ ตก เดี๋ยวสิพาพี่น้องมากินข้าวดอกปะต้องเกตปะ คนกุสุมาใหญ่หลวงขนาด เนาะ แบ่งให้พ่อแม่นะ วันนี้ปิดช็อปค่ะ รับออเดอร์สายนะคะวันนี้ เพราะว่าไปส่งของมาเนาะ ต้มแซ่บ แบ่งให้พ่ออันนี้มาอีกนี่ลูก อีกหนึ่งถ้วย
จ้าจ้า
ชิมกันเด้อพี่น้อง ได้เลย สวัสดี4 เดือน วันนี้ดาวไปไหน
ดาวไปโรงเรียน
วันไหนจะไปโรงเรียนพร้อมกัน
อาทิตย์หน้า
มั่นใจแล้วเหรอ
ไม่
พรุ่งนี้ไปฉีดไฟเซอร์เหรอลูก
เข็มที่สอง
กินค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา นี่นะช้อนลูกจำจ้ะ พี่น้องจ๋าเจ้าบอง หมดแล้ว เหลือ6 อันคุณแม่ป้าหน่อยเพิ่นสั่ง พัก ประกอบแล้ว ก็เออบ่แล้ว
หอม
ที่มีเหลือคือโตที่เปิดไว้อยู่แล้วจ้ะ เปิดอะไรยังเนี่ย
เปิดแล้ว
บอง กินแจ่วกับไปแล้วอายนะ ตอนนี้ หมดแล้วจ้ะรออีกนิดนึง ค่อยแซ่บ ยายกินข้าวเยอะ
นี่นะคะอย่างคะ
ว่า
บอกชาร์จแบตอยู่เด้อ
ตัดแบบไผ่
เราอย่าเบิ่งโทรศัพท์
เบิ่งเบอร์นี่แบตมันหมดซัมซุง
ของยังคะ เนี่ยเขาเอาโปรดอะไรอีกบ้าง
ได้นี่ก็เอาโปะก็ยังขาดได้
เดี๋ยวจะว่า
เปิดชาร์จอะไรเด้อ
เก็บไว้
อย่างว่าตัดคลิปผี
อือฮึ
ก็ยาว
ข้างนอก มาค่ะทุกคนอร่อยมาก สมอ กัดขาด มือลูกสาวก็แพ็คของมาได้แล้ว แต่เพื่อนอาจจะเป็นหญิงแกร่ง
เหมือนเข็มแรก
ได้คือกัน เข็มแรกบ่เป็นอย่างเนาะ
สบายเลย